สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่สนใจเรื่องการพัฒนาตัวเอง หรืออยากสร้างความสำเร็จในชีวิตนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดดีๆ จากหนังสือที่เอ่อเรียกว่าเป็นตำนานก็ได้นะคะ เจ็ด อุปนิสัยของผู้มีประสิทธิผลสูงของ Stephen R. Covey ค่ะ
ครับผมเป็นหนังสือที่ทรงพลังมากจริง ๆ ครับ หลักการข้างในนี่เป็นสากลมาก ๆ เลยครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะดึงเอาแก่นสำคัญสำคัญที่แบบว่าเอาไปปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันหรือว่าเรื่องงานได้เลยนะคะ
ครับ เน้นที่เอาไปใช้ได้จริงเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงกันครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อุปนิสัยแรกที่ส่วนตัวคิดว่าสำคัญมาก ก็คือการเป็นผู้ริเริ่มหรือ be proactive
อืม ใช่ครับ be proactive
แนวคิดหลักๆก็คือ เราต้องเป็นคนคุมเกมชีวิตตัวเอง ไม่ใช่ปล่อยให้สถานการณ์ หรือว่าอารมณ์มาคลุมเราใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ จุดที่โควีเน้นมาก ๆ คือ ระหว่างสิ่งเร้าหรือเหตุการณ์ที่เข้ามาเนี่ย กับการตอบสนองของเรานะครับ มันมีเอ่อเขาเรียกว่าช่องว่างอยู่
ช่องว่าง
ครับ พื้นที่ตรงนี้แหละครับ คืออิสระที่เราจะเลือกว่าจะตอบสนองยังไง นี่คือหัวใจของ proactive เลย มันจะต่างจาก reactive ที่แบบว่า โดนอะไรมากระทบก็ตอบสนองไปตามนั้นเลย ตามอารมณ์ไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วเหมือนจะมีเรื่องวงกลมสองชั้นด้วยใช่ไหมคะ ที่ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้น
อ่าใช่ครับใช่ครับ แนวคิดเรื่องวงกลมอันนี้ดีมากเลยครับ คือมันมีวงกลมแห่งความกังวล หรือ circle of concern อันนี้คือทุกเรื่องที่เราสนใจแต่เราคุมไม่ได้เลยนะ เช่นแบบเศรษฐกิจโลก ข่าวร้าย หรือคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา
อืม ค่ะ
กับอีกวงคือวงกลมแห่งอิทธิพล circle of influence อันนี้คือสิ่งที่เราควบคุมได้โดยตรงเลยครับ เช่น ความคิดเรา การกระทำคำพูด การตัดสินใจของเรา
แล้วมันเกี่ยวกันยังไงคะสองวงนี้
คนที่ proactive นะครับ เขาจะใช้พลังงานส่วนใหญ่โฟกัสไปที่วงกลมแห่งอิทธิพล คือสิ่งที่ตัวเองทำได้เปลี่ยนแปลงได้
อ๋อ
แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือ พอเรายิ่งโฟกัสตรงนี้มากๆ วงอิทธิพลของเรามันจะค่อยๆ ขยายใหญ่ขึ้นครับ เราจะรู้สึกมีพลังมากขึ้น ควบคุมชีวิตได้มากขึ้นจริง
เข้าใจเลยค่ะ คือแทนที่จะนั่งกังวลเรื่องที่เราคุมไม่ได้ อย่างเรื่องเศรษฐกิจแย่จัง ก็เปลี่ยนมาคิดว่า เอ๊ะ ในสถานการณ์แบบนี้เราจะพัฒนาทักษะอะไรเพิ่มได้บ้าง หรือเราจะปรับแผนการเงินส่วนตัวยังไงดี แบบนี้ใช่ไหมคะ
ๆ ใช่เลยครับ ชัดเจนมากครับ คือเปลี่ยนจุดโฟกัสมาที่สิ่งที่เราลงมือทำได้จริง
พอเราเลือกที่จะเป็น proactive แล้วเนี่ย การที่เราจะเลือกทำอะไรก่อนหลังก็สำคัญตามมาเลยนะคะ ซึ่งก็น่าจะนำไปสู่อุปนิสัยที่ สาม put first things first หรือว่าจัดลำดับความสำคัญให้ถูกต้อง
ๆ ใช่ครับ เรื่องนี้คือการบริหารเวลาและพลังงานโดยตรงเลย โควีเขาจะมีเมทริกซ์สี่ช่องที่แบ่งตามความเร่งด่วนกับสำคัญนะครับ
ไอตารางสี่ช่องที่ฮิตฮิตๆกันนั่นใช่ไหมคะ
ครับผม คนส่วนใหญ่มักจะ เอ่อใช้เวลาเยอะมากในช่องที่ หนึ่ง คือ เร่งด่วนและสำคัญ อันนี้ก็คือพวกวิกฤตปัญหาเฉพาะหน้า กับช่อง สาม คือเร่งด่วนแต่ไม่สำคัญ พวกอีเมล หรือไลน์ที่ไม่จำเป็น หรือการประชุมบางอย่าง
จริงค่ะ เหมือนโดนเรื่องด่วนๆ ดูดเวลาไปหมดเลย
ใช่ครับ แต่หัวใจของคนที่มีประสิทธิผลสูงจริง ๆ เขาจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในช่อง สอง ครับ คือสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน
อ๋อ ช่องสองนี่เอง ที่เป็นเรื่องแบบการวางแผนระยะยาว การเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ การพัฒนาตัวเอง การสร้างสัมพันธ์ที่ดี หรือแม้แต่การดูแลสุขภาพออกกำลังกายอะไรพวกนี้
ถูกต้องครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้แหละครับ ที่มักจะถูกเบียด ถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆ เพราะมัวแต่ไปจัดการเรื่องเร่งด่วนในช่อง หนึ่ง กับ สาม
แล้วทำไมช่องสองถึงสำคัญที่สุดล่ะคะ
เพราะว่าการใช้เวลาในช่อง สอง อย่างสม่ำเสมอเนี่ยครับ มันเหมือนเป็นการลงทุนระยะยาว มันจะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดปัญหา หรือลดวิกฤตในช่องหนึ่งลงได้ในอนาคต เหมือนเราวางแผนดี ปัญหามันก็น้อยลงไงครับ โควีเขามีหลักเปรียบเทียบง่ายๆอยู่นะ คือใส่หินก้อนใหญ่ก่อน หรือ big rocks first
อ๋อ เคยได้ยินค่ะ ช่วยอธิบายหลักการนี้อีกนิดได้ไหมคะ เผื่อบางท่านยังไม่คุ้น
ได้ครับ ลองนึกภาพว่าเรามีโหลแก้วเปล่าๆใบหนึ่ง และเราก็มีหินก้อนใหญ่ ๆ เปรียบเหมือนงานสำคัญมากๆ มีกรวด งานรองๆลงมา แล้วก็มีทราย งานเล็กๆ น้อยๆจิปาถะ
ค่ะ นึกภาพตาม
ถ้าเราเริ่มจากใส่ทรายลงไปก่อน ตามด้วยกรวดจนเกือบเต็มโหล พอจะเอาหินก้อนใหญ่ใส่ลงไปทีหลัง มันจะใส่ไม่ลงแล้วใช่ไหมครับ ไม่มีที่เหลือ
ใช่ค่ะ มันเต็มแล้ว
แต่ถ้าเรากลับกัน เราเอาหินก้อนใหญ่ใส่ลงไปในโหลก่อน แล้วค่อยๆ เทกรวดลงไป กรวดมันก็จะแทรกตามช่องว่างระหว่างหินได้ แล้วสุดท้ายก็เททรายลงไป ทรายมันก็จะแทรกไปตามช่องที่เล็กกว่าได้อีกจนเต็มพอดี
อ๋อ อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือต้องเอาเรื่องสำคัญที่สุด หินก้อนใหญ่ จัดสรรเวลาให้มันก่อน ไม่งั้นเรื่องเล็กๆ น้อยๆทรายกรวด มันจะเข้ามาเต็มพื้นที่จนไม่มีเวลาเหลือให้เรื่องสำคัญจริง
ใช่เลยครับ นี่คือหลักการ put first things first ที่ทรงพลังมาก
ๆ ชัดเจนมากค่ะ เรื่องจัดลำดับความสำคัญนี่สำคัญจริง ๆ แต่เอ่อต่อให้เราจัดลำดับดีแค่ไหนวางแผนเยี่ยมยอด แต่ถ้าคนทำหมดแรงซะก่อน มันก็คงไม่มีประโยชน์นะคะ
ถูกต้องเลยครับ
ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงไปถึงอุปนิสัยสุดท้ายที่เราจะคุยกันในวันนี้ อุปนิสัยที่ เจ็ด sharpen the saw หรือลับเลื่อยให้คมอยู่เสมอ
ใช่เลยครับ อันนี้สำคัญไม่แพ้กันเลย เปรียบเทียบเหมือนคนตัดไม้ครับ ถ้าเลื่อยมันทื่อ ตัดไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งเหนื่อย ใช้แรงเยอะ แล้วก็ได้งานช้าลง
ค่ะ
การลับเลื่อยก็คือการที่เราต้องหยุดพัก เพื่อดูแลตัวเองให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ ให้มีพลัง มีประสิทธิภาพในการทำงาน หรือใช้ชีวิตต่อไปได้แบบยั่งยืน โควีบอกว่าต้องดูแลให้ครบ สี่ มิติเลยครับ
มีมิติไหนบ้างคะ
ก็จะมีร่างกาย อันนี้ชัดเจน ออกกำลังกาย กินอาหารดี พักผ่อนให้พอ จิตใจคือการเรียนรู้ อ่านหนังสือ คิดวิเคราะห์ สังคมและอารมณ์ คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง การเข้าใจผู้อื่น การบริการ และสุดท้ายคือมิติทางจิตวิญญาณครับ คือการทบทวนเป้าหมาย คุณค่าในชีวิต หรือการหาความสงบความหมาย
ฟังดูเหมือนการดูแลตัวเองครบทุกด้านเลยนะคะ แต่บางทีคนอาจจะรู้สึกผิดที่จะใช้เวลาไปกับพัก หรือดูแลตัวเองแทนที่จะทำงาน
นั่นเป็นความคิดที่ต้องปรับเลยครับ การดูแลตัวเองในสี่มิติเนี้ย มันไม่ใช่การเสียเวลาเลย แต่มันคือการลงทุนที่จำเป็นมากๆ เพื่อให้เรามีประสิทธิภาพในระยะยาว เหมือนเราลับเลื่อยให้คมอยู่เสมอไงครับ
อืม จริงด้วยค่ะ
การละเลยด้านใดด้านหนึ่งไปนานๆ มันก็เหมือนเราพยายามใช้เลื่อยทื่อๆ ตัดไม้นั่นแหละครับ สุดท้ายประสิทธิภาพก็ตก อาจจะหมดไฟเบิร์นเอาท์ไปเลยก็ได้ การหาเวลาลับเลื่อยจึงสำคัญเท่าๆกับการลงมือทำงานเลยครับ
สรุปแล้วนะคะ ทั้งการที่เราเป็นผู้ริเริ่มเลือกที่จะตอบสนองอย่างมีสติ be proactive การจัดลำดับความสำคัญโดยเน้นสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ก่อน put first thing first และการดูแลตัวเองให้พร้อมอยู่เสมอทั้ง สี่ มิติ sharpen the saw สามอย่างนี้มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ เพื่อสร้างชีวิตที่มีประสิทธิผล มีความสำเร็จอย่างที่เราต้องการ
ใช่ครับ มันเป็นรากฐานที่สำคัญมาก ๆ เลย แต่หัวใจสำคัญที่สุดหลังจากฟังแล้วก็คือ การนำไปลองปฏิบัติดูครับ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดพร้อมกันก็ได้นะครับ ลองเลือกดูสักอุปนิสัยเดียว ที่รู้สึกว่าเออ ตอนนี้ชีวิตเราต้องการเรื่องนี้มากที่สุด และลองตั้งใจฝึกฝนดูสักสัปดาห์สองสัปดาห์ อาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่มันสร้างกำลังใจให้เราทำต่อได้ครับ
เป็นคำแนะนำที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะ ถ้าวันนี้เราต้องเลือกลับเลื่อยแค่ด้านเดียวจากสี่ด้านที่ว่ามา คือร่างกาย จิตใจ สังคมอารมณ์ หรือจิตวิญญาณ ด้านไหนคือด้านที่ชีวิตของเราตอนนี้ต้องการการดูแลเป็นพิเศษมากที่สุดคะ ลองถามตัวเองดูนะคะ